ท่าน อนันต์สีทองเป็นผู้มอบนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย หลานสาวอันน่ารักยังเยาว์วัยนะครับ กองทุนต่อไปนะครับเป็นกองทุนเงินล้านหมู่หมู่หกครับ ผู้มอบนะครับคุณพ่อหวดนนทสิทธิ์ครับเหรัญญิก ขอเรียนเชิญครับ มาไหมครับ คุณพ่อหวดนนทสิทธิ์ คุณพ่อสันคุณพ่อสันไปไหม คุณพ่อสันสังวรจิต อยู่ไหมครับเรียนเชิญครับ ขอประทานอภัยคุณพ่อสันสังวรจิต อ๋อมาพอดี ครับครับตัวแทน คุณพ่อสันสังวรจิตเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณพ่อสันครับ ครับขอบคุณ คุณพ่อสันสังวรจิตนะครับท่านเคยเป็นปฏิบัติหน้าที่เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลสมสะอาดมาก่อนนะครับ ขอได้เชิญท่านผู้อำนวยการ ชัยยงแสนนรงค์นะครับ เป็น ผู้มอบทุนช่วยเหลือซับน้ำตา ให้กับน้องให้กับครอบครัวน้องฟ้าใสนะครับเป็นจำนวนเงิน สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับอันนี้เป็น มอบทุนนะครับของ สำหรับซับน้ำตา ของวัยยศไป
ขอบคุณท่านผอ.ชัยยงแสนนรงค์ครับ
ของ
เป็นอย่างสูงยิ่งครับ
ชัยยงนะครับอาจารย์ใหญ่เป็น
แขกผู้มีเกียรติท่านต่อไปนะครับที่จะมอบทุนให้กับครอบครัวผู้สูญเสียวันนี้นะครับคุณณฤมลโพธิจักร ครับเรียนเชิญครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับครอบครัว ของ น้องฟ้าใสนะครับ ขอบคุณคุณนฤมลโพธิจักรเป็นอย่างสูงยิ่งครับ ขอเรียนเชิญ อาจารย์ลิงนะครับ ธนวุฒินะครับ ธนวุฒิอุทโธนะครับประธานกู้ภัย หมื่นหินมูลนิธิหลวงปู่ศิลาประธานกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสภ.เขาวงซึ่งวันนี้ท่านได้มอบหมายให้ คุณสายใจอนันตภูมินะครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสุสานหมู่ห้านะครับเป็นตัวแทนในการมอบขอเรียนเชิญครับ
การมอบเงินช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยนะครับคืออุบัติเหตุนะครับสำหรับน้องฟ้าใสนะครับ เยียวยานะครับ
ครับขอบคุณท่านสบตสายใจอนันตภูมินะครับซึ่งเป็นตัวแทน มอบตัวแทนของท่าน ธนวุฒิโทนะครับ ครับตัวแทนสสประเสริฐบุญเรืองสสเขตหกกาฬสินธุ์ของเรานะครับวันนี้ ท่านให้ตัวแทนในการมอบ เป็นขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ปิ่นอนงธนาวันนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกครับขอเรียนเชิญครับเป็นตัวแทนมอบทุน ให้กับทางเจ้าภาพนะครับเรียนเชิญครับ
นี่เป็นตัวแทนของสสประเสริฐนะครับ ที่ มอบทุนให้กับ ผู้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ปิ่นอนงธนาวันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกนะครับ พอดีเลยครับ อาเรียนเชิญ นางพิชยาธนสุจิตเศรษฐ์นะครับ เป็นตัวแทนประกันชีวิตมอบสินไหมให้กับ ทางเจ้าภาพนะครับเรียนเชิญเลยครับพอดีมาพอดีครับ เชิญครับเชิญผู้ปกครองด้วยนะครับผู้ปกครองด้านหน้าเชิญผู้ปกครองมารับเชิญด้านหน้าเลยครับ ถ่ายรูป อันนี้เป็น ตัวแทนประกันชีวิต ขอเชิญคณะครูทั้งหมดเลยนะครับท่านผอ.ท่าน ครับ ครับทำประกันชีวิตครั้งแรกเรียนเชิญคณะครูเรียนหนองบัวทองวิทยาเสริมทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับ คุณครูอรพินวงเพชรชัยครูประเสริฐวงเพชรชัยท่านผอ.ชัยยงแสนนรงค์นะครับพร้อมด้วย คุณครูทุกท่านครับ เพื่อเป็นการ แสดงความรักความอบอุ่นกับลูกศิษย์ที่สูญเสียนะครับ
จะได้ตรงกลางเดี๋ยว ทั้งหมดเลย
เป็นโอกาสวาระสุดท้ายนะครับ
ครับ นี่เป็นประกันชีวิตของเด็กนะครับที่เป็น
หนึ่งสองสาม อีกนะคะหนึ่งสอง
บริษัท เอ็น เอ็ม จี ประกันภัยจำกัดนะครับมหาชน ครับ
ครับขอ